ทุกคนอันนี้ เมืองโมคานะคะสวิตเซอร์แลนด์อันนี้พี่นีถ่ายบนเรือนะคะเดี๋ยวพี่นีจะไปเก็บบรรยากาศ ของข้างในเมืองนะคะ พอเมืองโมคานี่ก็ มีประวัตินะคะก็จะมีประวัติของเขา คือ ก็สู้รบกันนะคะสู้รบกันเพื่อ เมืองนี้ก็รบกันน่าดูนะคะก็เหมือนกับว่า รบกับเจ้าเมืองนู้นเจ้าเมืองนี้นะคะเพื่อจะ ได้เมืองคืนนะคะ ก็ มีประวัติศาสตร์นะคะ เยอะมากนะคะจะเป็นเมืองเล็กๆนะคะ สวยงามมากนะคะ เมืองโมฮานะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนชื่อเมืองค่ะ เมืองโมคานะคะ ท่าเรือนะคะ พี่นีก็ลงมาจากเรือแล้วนะคะ อันนี้พี่นีก็ยืนอยู่นะคะเมืองโมคานะคะ ก็เป็นเมือง เก่าแก่นะคะก็ก่อสร้างมาได้ ประมาณ400 หรือ 500 ปีนะคะ ก็เมืองนี้ก็มีชื่อ เหมือนกันนะคะเกี่ยวกับการสู้รบเยอะมากนะคะ เพื่อจะเอาเมืองคืนนะคะทุกคน เมืองโมฮานะคะก็จะสวยงามมากนะคะก็ติดทะเลสาบนะคะทุกคน ติดทะเลสาบนะอันนี้ก็เป็นยามเย็นนะคะยามเย็น1 ทุ่มนะคะ1 ทุ่มนะคะ1 ทุ่มตรงนะ อันนี้ก็เป็นเรือเที่ยวสุดท้ายเนาะ พี่นีก็มาขึ้นที่นี่แต่เช้าตอน 9:40 มั้งนะ ก็ ใช้เวลาไปเกือบ4 ชั่วโมงนะคะ กลับก็เกือบ4 ชั่วโมงนะคะทุกคนอันนี้พี่นีก็ ตอนเช้าก็ไม่มีเวลาเนาะ ที่จะแวะถ่ายนะคะ ก็ มีแบตเตอรี่เหลือนิดนึงนะพี่นีก็เลย แวะนะคะ นี่จะเป็นที่จอดรถนะคะ เมืองก็ จะเปิดเป็นร้านอาหาร โรงแรมนะคะ อยู่ติดริม ทะเลสาบนะคะทุกคน ก็จะสวยงามมากนะคะ เมืองนี้ก็ได้ชื่อว่า เป็นเมืองที่รบกันมากนะคะ ประวัติศาสตร์นะคะก็ประมาณ400 ปีที่ผ่านมานะคะ400 หรือ 500 ปีนะเมืองนี้นะคะทุกคน แบตของพี่นีก็จะหมดนะคะ ก็จะเก็บ ภาพบรรยากาศของเมืองโมคานะคะ ก็เป็นเมืองเก่านะคะ เป็นเมืองเก่านะคะทุกคน ก็เป็นเมืองเก่านะที่ว่าพี่นีก็รู้ๆมานิดหน่อยนะว่า เขาก็ รบกันไม่เบานะคะเพื่อ เมืองนู้นเมืองนี้เขารบกันเนาะสมัยก่อนนู้น เขาไม่มีโจรผู้ร้ายเนาะคือว่าทหารกับทหารเขารบกันเองนะคะเพื่อจะปกป้องเมืองของตัวเองนะคะ พี่นีก็รู้มาคร่าวๆเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่สวยนะคะ เมืองโมคานะคะ ถ้าเรามองจริงๆก็จะสวยงามมากนะคะทุกคน พี่นีก็ชอบมากเลยนะแต่เป็นนักท่องเที่ยวนะก็จะเป็นโรงแรมนะเป็นโรงแรม
That is top
นะคะ เป็น
<laughs> Sorry.
ร้าน นะคะทุกคน
And then it's slightly going.
พี่นีก็จะเก็บภาพบรรยากาศได้นิดเดียวนะคะแค่นี้นะแล้วก็พี่นีก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เย็นมาก1 ทุ่มแล้วนะคะพอจะกลับรถไปถึงบ้านนะ พี่นีขอฝากคลิปนี้ฝากติดตามนะคะ แล้วต่อไปนะคะพี่นีมีโอกาสพี่นีก็จะพาทุกคนนะไปชม สถานที่นะคะไม่รู้ว่าสวยว่าไงนะก็จะไปนะมันก็จะมียาวอีกนะคะทุกคนมันก็จะมีไปไกลนะคะแต่คนขับรถของเรานั้นเหนื่อยแล้วนะคะ รู้สึกว่าเขาอยากจะกลับบ้านแล้วเพราะว่าเขาไปส่งพี่นีกลับบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วเขาก็ต้องขับรถไปเมืองไปเจนีวาบ้านเขาอยู่เจนีวาไปส่งพี่นีที่ คนองนะโลซานแล้ว เขาก็ตีรถกลับไปเจนีวานะคะอันนี้พี่นีก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ <laughs>